สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หิวข้าวพี่น้อง ว่าสิทากินมื้อแลงเมียหลาย <laughs> ต้มยำเห็ดพี่น้อง ต้มยำเอาตัวบ่ได้แกงพี่น้อง ต้มยำเห็ดก็คือต้มยำปลาเฮาล่ะพี่น้อง หุงข้าวกันแล้วพี่น้อง กินกับข้าวเจ้า ต้มอีกแล้วพี่น้องว่าเป็นหุงดอก <laughs> อายทวนทวนอยู่พี่น้องว่าสิหุงให้งามยามใดก็บ่ได้จักเที่ยก็เป็นต้มคือเก่าอืมต้มยำพี่น้อง ต้มยำเห็ด ไปหาเอง แกงเอง กินเอง <laughs> เอ้ต้มยำก็ใส่บักบีบบักนาวใส่ล่ะพี่น้อง คือใส่บักคือตรงเครื่องต้มยำเฮาล่ะพี่น้อง แต่ว่าใส่ใบกะเพราพอตอนฮ้อนๆสิเอาหม้อเอาลงสิก็ใส่ใบกะเพราพี่น้องนี่ที่เห็นเห็นอยู่นี่คือใบกะเพราพี่น้อง ใบกะเพราใส่บีบบักนาว พอบ้านเราอยากกินพี่น้อง เราไปหาคือกันข่อยก็ไปหาคือกัน เพราะว่าเรากินแบบแกงบ้านเฮาบ่เป็นไหมพี่น้อง ข่อยกินเป็นเบิด <laughs> โอ้ข้าวฮ้อนข้าวฮ้อนพี่น้อง อืมมันก็แซ่บอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง หอมบักนาว หอมบักนาว ใส่ใบกะเพราตอนที่เฮายกลงไหมพี่น้องหอมหอม เห็ดเผิงพี่น้อง ได้เห็ดเผิงเห็ดทานสองดอก เห็ดน้ำหมากสองดอกนั่นน่ะเป็นเห็ดเผิงแซ่บด้วยแหละพี่น้อง เวลาเฮายำเดี๋ยวพุดพุดมันดังพุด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 ไหมพี่น้องมื้ออื่นมันสิไปหาอีกอยู่ <laughs> ส่วนมื้อแลงก็สิหิวอีกเนาะพี่น้องเนาะอืมอืมอืมใบกะเพราด้วยนี่พี่น้องคันมันแกงบ้านเฮาก็เป็นใบผักอีตู อันนี้ใส่ใบกะเพราแทนเป็นต้มยำไหมพี่น้อง หอมหัวแดงทุบทุบทุบบัดบัดไอ้น้ำน้ำมันเย็นจังน้อยแล้วค่อยบีบบักนาวจวดใส่เลยพี่น้อง <laughs> หน่วยหนึ่งใส่เกียร์เบิดพี่น้อง หอมแซ่บอีกแบบหนึ่งพี่น้องแซ่บอีกแบบหนึ่งอืมอืมหิวนะพี่น้องเนาะซ้ำนี่ก่อนเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บกราบขอบคุณงามๆกราบขอบคุณที่เบิ่งคลิปให้เด้อพี่น้องเด้อ